สนใจ ตีกับผมไหมครับตีกับผมไหมครับ
เดี๋ยวพี่ต๋องพูดนี่กูหายปวดฟันเลยวะกูพูดชัดเลย
พร้อมชนครับผมพร้อมชนครับผม
พี่ต๋องมันถือกำเนิดแล้วว่ะ
โบห้าน้องโบห้าโบห้า
เตรียมโบเจ็ดเลยมิก
กูรู้แล้วเราขาดผู้เล่นตัวสำรองไอ้
แล้วใครมาแทนล่ะพี่
เอ็มไอเอ็กมาแล้ว
พี่ต๋องขออย่างเดียวอะพี่พี่ออกก่อนสะท้อนให้ผมได้ไหมพี่ออกก่อนสะท้อนให้ผมได้ไหม
คนตายคนตาย
ยีน่าเข้าหลัง
ยีน่าล้ำข้างหลังอยู่
อะไรมีก่อนสะท้อน
เฮ้ยไอ้ต๋องสลิมออกก่อนท้อนไอ้
โอ้โห
ลิกเกอร์แล้วแต่มันเกี่ยวได้โอ้ยเนี่ยกูโดนเหมือนกูทำเขาเลย
โอ้ย โอ๊กสอง
สอง
จบเลยปะเนี่ย
อีลิทคือเป็น mage ที่แข็งมากเลยนะเนี่ยแข็งมากเลยนะเนี่ย
หมายถึง damage แข็งใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ก็คือแบบเกาะมันเยอะไงมันมีเกาะไอ้เนี่ย
บนแตก
บนจะได้ปั๊บแล้ว
แต่บนแตก
แต่ว่าแคดี้เราก็แตก
เฮ้ยได้
โอ้
โยกมาโยกมา
ต๋องโดนนะพี่ต๋องโดนนะพี่ต๋องโดนนะ
ดีนะ
วิกลางว่ะพี่
ไม่ตาย
มันจะไปปิดนะติวอ่ะ
ดูไป ได้อยู่พี่ต๋อง
โอเคโอเคพี่เก็บ
ไปแล้วไปแล้ว
กล่องดาวได้
เฮ้ยผมนึกว่าพี่ต่องจะยิงคีปเมื่อกี้ ต้องยิงคีปพี่อย่าไปยิงคนอย่าไปยุ่งกับแม่งเลย
เกมนี้ก็
ตั้นไปว่ะ
มาดีกว่าทุกเกมเลยนะ
เพราะเสียเวลาผมเยอะเนาะหนีไปแล้วหนีไปเลย
โดน
อุ้ยย่ำโอ้โหไม่น่าฟิกกับกู
เฮ้ยจะตายว่ะเมียจะตาย
เฮ้ยตัวไอ้
สวย
กูรีได้แล้ว
อ้ำโดนอ้ำโดน
ปล่อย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  ปล่อยปล่อยปล่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปรับไม่ต้องไปรับ
แม่งจูงนานจัด
เจนโซเก่งไหมแต่ตัว ไปตัวเดียวเลย
ลำพังตัวก็แพ้อยู่แล้วยิ่งคนเล่นยิ่งโหดยิ่งแพ้ใหญ่เลย
เฮ้ยเฮ้ยไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยโอ้โหโดนสตันไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว
เล่นซ้ำไม่ได้
มานี่เลย
เข้าดับแดงดีกว่า
ไม่ดีไม่ดีแวนแวนตีแวนตียายายาถอยกันถอยกัน ถอยเลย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 ไม่เป็นไรถอยแล้ว
เคคิดมาดิเคคิดเท่ากับชนะ เคคิดคลิปเคลียร์
สิบเจ็ดดีเกิด
ทีมการจะมาแล้วจะถึงแล้ว
เฮ้ย
มิกโดน วางบ่อ
เจ็ดวิเจ็ดวิ เฮ้ยทำเลยแล้วพี่
เฮ้ยพี่พี่มีตีบ้านใหญ่เลย
เอ้ย
แต่มาให้ เป็นแม่ง
ใหญ่เอ้ย
สองอ่ะ
อุ้ยโดนต่อยก่อนโอ้โห
ยิงป้อมอยู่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 โอ้ยเด้
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
สองหนึ่งเว้ย วู้ เดี๋ยวไปขิงสองหนึ่งอยู่นะครับโบห้านะ
พี่ต๋องพี่ต๋องฟาวฟาวพี่ฟาวแอดวีไม่เมดพี่ฟาวตามเมื่อกี้
เฮ้ยเราชนะเกมที่สองพี่ต๋องลืมเต้นปะวะ
ใช่เราชนะไปสองเกม
จอดออยอีกแล้ว
ไงเดี๋ยวเต้น
ว่าแล้ว
ได้มัดรวบรวบมัด
หัวหน้าทีมลืมเต้นเอากำลังใจ
กลางครึ่งหลอดอ่ะ
เจ็บจัดเลยสวยจัด
สกัดตีไปเจมสกัดตีไปแล้ว
เอ้ยสวยจัด
ตายตายตาย
คิดเอากู
เจมเอาเจมเอาเอา
เฮ้ยบุหลาแตกบุหลาตายบุหลาตายอุ้ยไม่ตาย
ทำไมพี่ไม่อยู่
ไม่ได้ มันแปะดอยก่อนแล้วคู่นี้ มันในนี้แล้วมันทับให้มันแปะ ต่อได้นั่นน่ะ
โอ้ยขาป้อมสามตัวไม่เอาพอแล้ว
อีกสี่สิบเอ็ดได้ ดึงหน่อยอย่าสุด
คลิปคลิปหล่นอ่ะ
ให้ฮานิตนะ
ตาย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 
ปล่อยป้อมแล้วนี่
เฮ้ยไอ้กบตรงตรงติด รออยู่ฟิกโก้ฟิกโก้ผมนี่แข่งนะ
สองบินแล้วบินแล้วบินแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับสองบอล สวยสวยได้ มา
มามาสองวิสองวิพังตัวมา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  โอ้ยกินไม่ออกตลอดเป็นอะไรวะนิ้วอ้วนตลอดตั้งแต่
สวย
สวยสวยเอาบูได้ปะ
โอ้บน ฟิกไม่เคยออก เล่นที่ตัวกระจอก
ตายผมตาย
เฮ้ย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 
ตายแล้วปล่อยได้ปล่อยเลย ตาย แม่งแค่
ได้วะ ต้นไม้ต้นไม้เล่นได้นะ เล่นได้นะพี่ต๋องบินได้นะพี่ต๋อง บิน
เอ้ยขัดเหรอวะ
บุบบับบินสู้
เดี๋ยวเป็น
พลาดไปแล้ว
กลางกลาง
แล้ว
ก็ปิดสุดเนี่ย เฮ้ยมันเข้ามันเสียนะเว้ย มันเสียล้างเสียล้าง สวยสวยพี่ต๋องสวยดึงมาดึงมาดึงมา เร็ว
ใครบอกได้ปะ มันจะเอาสุด กิบตาย
ไม่ถึงว่ะ ได้อยู่ พี่พี่ต้องเคลียร์กลางนะพี่ต้องเคลียร์กลางนะ
ไม่เป็นชุดอ่ะ
แวนตายนะแวนตายนะ
เอ้ยผมโดนสกัดไล่นะ เนี่ยสกัดไล่ต่อย
ป่าดแล้วมุลาป่าดแล้ว
โอ้โห
ตาย
บินไม่ขึ้น
แม่งก๊อตแม่งเหลือเลือดหมื่นดิ
สตันไว้
โอ้โหชิบหายแล้ว
ยาก
อีเวฟบน
บินลาดิน
กลับเจมต้องกลับ
บินไม่ จังหวะ
กลับยังไงวะเนี่ย
มันไล่ไม่กลับใช่ไหม
มึงก็ฆ่าตัวเลนไปเลยทั้งนั้นน่ะมึงฆ่าตัวเลนไปเลย
จบแล้ว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เมื่อกี้เหรอกดอะไรอยู่เหรอ มาดีสองสองอะครับมาดี
โดนขาป้อมอ่ะ
พี่ต๋องเลือกเคลลี่มาเลยพี่ตัวหนึ่ง
ได้
ไม่ได้
พี่ต๋องไม่ต้องทำอะไรเยอะ
โดนโดน
พี่ปาหอกให้โดนอย่างเดียวพอ
ลาวีจะถนัดกว่า
ตัวถนัดอย่างเงี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูว่าเอาสลิมดีกว่าวะเชี่ยช่างแม่งตัวถนัดของพี่ต๋อง เชื่อผม
เออสลิมโดดหนีได้
เออปาหอกให้โดนพอเหี้ยหอกไม่โดนก็ปาเรื่อยๆจนกว่าจะโดนอ่ะเฮ้ยโอเมนเล่นไปแล้วนะโอเมนเล่นไปแล้วนะมึงไปบอกดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเมนเล่นไปแล้วนะฮัลโหล
พี่ต๋องขึ้นไปบอกเลยพี่ต๋องขึ้นไป
รู้แล้วรู้แล้วนะเปลี่ยนแล้ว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 
ตัวโกง
ใจเย็นใจเย็น พี่
ต๋อง
สมบัติคนตึงจัด
ขออย่างเดียวอะพี่พี่ออกเกาะสะท้อนให้ผมได้ไหมพี่ออกเกาะสะท้อนให้ผมได้ไหมผมผมขอได้ไหมตาเนี้ย ได้ไหมพี่ออกเกาะสะท้อนให้ผมได้ไหม
หลุดเลย
ให้ให้ให้ผมนี่นะ
ใช่
รองเท้าเกาะด้วยปะ
อ๋อรองเท้าเกาะได้ รองเท้าร
องเท้า
รองเท้าตีไวไม่ดีหรอ จะได้ปลาเร็ว
ๆอ่ะเราเราสี่คนพูดพร้อมกันไหมเราสี่คนพูดพร้อมกันรองเท้าตีไวดีไม่ดี หนึ่งสองสาม เอารองเท้าเกาะแล้วก็ออกเกาะสะท้อน
โอเคโอเค
ฟอสคงฟอสเจ็บอ่ะออกไป
จะไปจะไป
ฟอสเจ็บอ่ะเฮ้ยฟอสเจ็บน่าสนใจนะสลิม
ตีสโล
เฮ้ยแต่ผมว่าเอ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 าเกาะสะท้อนก่อนก็ดีนะฮายาไม่ชอบเลย
เอาเอาทารอนใช่ไหมแล้วเกาะสะท้อนได้ป่ะพี่ต๋องรองเท้าเกาะทารอนออกเกาะสะท้อน
เฮ้ยพี่วีป่านี่มาตอนเนี้ย
เออใช่เกป่านี่มา
งั้นปัญหาก็คือฮายาเตะโอ้โห
ฮายาเตะ เรา
เอ้ย
เรากิน
เชียเลย
พี่ต๋องได้กินง่าย
กินง่ายฮายาเตะด้วยโอ้
วาง
เลยชนหมัดไหวไหวไหว
ไหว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  เราบอกแล้วก็โถมแน่บนอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
แทงแทงเลยแทงเลย
แทงแทงแทง
ยาม
มามามาอยู่มาอยู่
ยิงไปยิงไปไอ้โผล่แล้วโผล่แล้ว
คือมีลิงตัวเดียวพุ่มหน้า
กูเข้าแล้ว
ไปเลย ไอ้ลิงดัก
โอ้โหกูเป็นสีไม่ดู
เจ็บเยอะเจ็บเยอะเอ้ยกูลงบ่อเลยมันอยู่ ได้สวยค่อยๆออกมาแล้ว
ออกยากว่ะ
กูลงไปดีไหมเนี่ย
ออกยาก
เฮ้ยหน้าปีหลังหน้าปีหลัง
กูเป็นสีไม่โดนอยู่กันเป็นร้อย
สวย
เอ่อ
กูมันอยู่นะพี่เมฆเข้าอ่ะ
ที่ไป
ดาร์กอ้ำอ้ำดาร์กบนบนบนเซฟไปเลยพี่บนเซฟไปเลย
ผมรอช่วยอยู่
ทำล่างขึ้นได้ปะทำล่างขึ้นได้ปะ
ยังไงรออยู่เนี่ย
ของเราถูกโจมตี
ออกแล้วบนอย่าตาย
ไม่เตะไม่เตะไม่เตะ
ลงนะไม่ต้องลง ตายไว้
ได้ล่างก่อน
เหี้ยคลิปหมด
ดัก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 
เออลิงทำมิ่งเลย ไม่เปล่า
โอ้โหมันดัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โคตรดัก พักหนึ่งเลยแบบว่าอยู่ทำไมมันแบบเงียบเงียบถึงวะ
พี่เรียน
Dragon has been defeated.
โดดใส่
จะเล่น
เรียกได้นะอ้ำอ้ำเรียกได้นะอ้ำ
เรียก
เรียกได้นะอ้ำเรียก
มีเรียกไม่มีเรียก
ล็อกแหลมจัด
Your tower has been destroyed.
ลิงอยู่ไหนวะ
เอาเพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อนเล่นได้
พี่สองระวัง
สองโดนเลย
เพื่อจะไปจะไป
ถูกโจมตี
เดินเยอะไม่ได้พี่ยามเพื่อลิงดัก
Dark Slayer has been defeated.
ได้แค่โซน
ช่วยดู
โอ้พี่เจมส์ลงไม่ทันเหรอ
โอ้โหถ้าลงเมื่อกี้กูขิดแน่
สวยพี่
ไม่มีพี่กิจเอาไว้
กูเห็นมาหลอดโฮมรันมาแต่ไกลเลยอะ
ตีได้ป่ะกลางลองตีได้ป่ะ
ลิงมี
งานอยู่บน
เจ็บจัดลิง
ไปลิง
เอ้ยย่าแล้วว่าย่าแล้วว่า
บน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 ถมบนถมบน
บนเวฟหมดนะ ว่าเอา ที่หน้ามันตี
พี่ต่อเจ็บ
ว่าแหลกแตก
กลับเลยป่ะพี่มิกกลับเลยพี่มิกกลับเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหเฮ้ยโดนพี่วีหายเกือบ เดี๋ยวไปการบนเองไปการบนเอง
ลิงเจ็บจัดเลยลิงเจ็บจัดเลย
ไม่เอานะไม่เอานะ กูให้มันให้มันคิดเฉยๆเออมึงเคลียร์มึงกันบนไหวเหรอเจม
ไหวไหวไหวเดี๋ยวกันในป้อมมา
ไปคีบอะข้างบนอะ
หายีน่าไม่เจอนะ
อยู่ย่านนั้นนะอ้ำอยู่ย่านนั้นแหละ
เฮ้ยมันเจ็บนะเว้ยเปิดได้เว้ยมาหลอดเจ็บมันต้องรีเว้ยมาตีได้ปะ มันมาก็ปล่อยเลยแหละ
ลิงมา
ถ้าพอได้พี่มิงได้บัว มันผมบน
พี่มิกกลับ
บ้านกดกลับบ้านดิกดกลับบ้านดิ เกล่างไปเกล่างต่อไปตีต่อดิตีต่อดิมาตีต่อดิมาตีต่อ เจมเจมไปเลยเจม
ไม่ทัน
ดูกลางดูกลาง ไม่ทันเหรอ
ทันถ้ามันถ้ามันมาถ้ามันมาไม่ทัน ไม่มาได้
Dark Slayer has been defeated.
รอปล่อยหอมกอดใกล้ขึ้นมา
ที่ผมจะแทงซ้ายนะ
เดี๋ยวเล่นเลยเฮ้ยอยู่ขวามัน อยู่ขวาอยู่ขวา
อยากไปว่า จะไม่ออกอะ
ไม่โดนนี่ไม่โดน พี่ต้องกลับได้พี่กลับได้
กูอยู่กับมึงเจมเจมเจมกูอยู่มึงเจมเจม
โอ้ยเฮีย คนตายคนตาย
อยู่หน้าเข้าหลัง
ยีน่าล้ำข้างหลังอยู่ เฮ้ยพอ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่คุ้มคุ้มคุ้ม
เฮ้ยไอ้ต๋องสลิมออกก่อนท้อนเนี่ย
ดีนะวันนี้ตายเมื่อกี้
มีแต่พี่กอดสะท้อน
เออ ถ้าไม่มีกอดสะท้อน
ผมงานไม่ขึ้นว่ะ
ถูกโจมตี
โอ้ยผมถือล้างไว้นี่ว่ะ
แป๊บนึง กอดขึ้นกอดขึ้นนะ
เฮ้ยกดจับ งายโดน
ลิงลิง
เรียกหน่อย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 
ลิงหลัง
ทำเรียกหน่อย
ไม่ได้พี่
สวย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 สี่ตัว
โอ้โห
ไอ้ตู้ตายตู้ตาย
ไปตายสอง
เดินมาหน้าก่อนเดินมาก่อนเดี๋ยว
โอ้ยเนี่ยกูโดนเหมือนกูทำเขาเลย
โอ้ยโอ๊กสอง
สอง
จบเลยปะเนี่ย
มันติดไปยังวะประเด็นอะ
ยังพี่
ยัง
โอ้โห ตายตายไปตายสอง
เดินมาหน้าก่อนเดินมาก่อนเดี๋ยว
โอ้ยเนี่ยกูโดนเหมือนกูทำเขาเลย
โอ้สอง
ลิกเกอร์แล้วแต่มันเกี่ยวได้
ไอ้ ลิเลียโป๊กอ่ะ
เก้าพันเจ็ด
หมด
จบแล้ว
หมดหมดหมด
หมด
หมด
ไอ้
เอาเว้ย
เฮ้ยมาคิด
บอกแล้วลิเลียไม่ส้มสิบไอดี
โอ้โห
แข็งพี่
ชนะเว้ย
จับจับพี่กิจโดนเฉยเลยเฮ้ย
ตัวห้าร้อยห้าสิบห้า โจมตีบ้านศัตรูเลย
แทงเลยแทง
เอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลยทุกคนสุดยอดว่ะ
อะไรมีเกาะสะท้อนอะไรมีเกาะสะท้อน
มีกอสะท้อน มีกอสะท้อน
หน้ายีน่าลำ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 สลิมแบบเป็นพักเลยก็จะลิมสไตล์
ไม่งั้นสิบตัวมีให้เห็น
โต้อนาคตที่หาย
เชื่อลิเลียแม่งอย่างเข้มเลยเจ็ดศูนย์นะ
ถูกโจมตี
โอ้พลาดว่ะทุกคน
อะไรพี่วีอย่างน้อยพี่ฆ่าได้สอง
สอง
เดี๋ยวผมรับที่ห้าไว้เองเกมนี้ล้วงไม่ตายเลยสักตัว
ลิเลียส้มเหรอ
ปุ้ง
รู้ว่าลิเลียส้มแม่ง เออกูต้องไปไหว้พระแล้ว
เสียดายลวงใครไม่ตายเลยนะปะ
มันเล่นยากคนดูมันเล่นยากครับมันไม่ใช่ตัวแบบมาตีโง่ๆนะ สุดยอดแล้ววันนี้สนุกมากครับทุกคน เดี๋ยวลิเลียแม่งสวยจริงเมื่อกี้กำลังถมจะไปเอาลูอี้แล้วแม่งดักอยู่อ่ะ
แม่สิบตัวมีเห็นเหรอ กูขอดูเลยเถอะไอ้ยีน่าเข้าสลิมกูอ่ะกู
ขอเต้นลงไปแป๊บนึง
เอาเลยพี่เต็มที่ไปเต้นยาวๆไปพี่
โป๊กสองสยองขวัญน่ะ
โอ้ อีกแล้วเออเต้นอีกแล้ว
อะไร
ไหนดู damage ตองดิ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดิ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดิ ชื่อนี้ดีไหม มีคนใช้ไปแล้ว โอ้ยเจ็บปวด